สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งแดนอีสาน ที่เป็นราชาแห่งเหรียญ เซียนพระทั้งวงการยอมรับเล่นหากันเป็นสากลนิยม และเหรียญของท่านนั้นยังสร้างตำนานเป็นเนื้ออัลปาก้าที่แพงที่สุดในโลก หลวงปู่ฝั้น อาจาโร จังหวัดสกลนคร เสียงเลื่องลือถึงกิตติศักดิ์ในความศักดิ์สิทธิ์ ที่ถูกกล่าวขานเป็นเหรียญพันประสบการณ์ เหรียญรุ่นแรกศิษย์ ทอ. สร้างถวาย ปี พ.ศ. 2507 โดดเด่นในเรื่องมหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นหลัก ว่ากันว่าถ้าแขวนเหรียญหลวงปู่ฝั้น แม้แต่แมลงวันก็ไม่ได้กินเลือด เหตุใดเหรียญของท่านพระอาจารย์ฝั้นจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์เป็นพันครั้ง จนเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมวัตถุมงคล เนื่องด้วยท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีวัตรปฏิบัติที่เคร่งครัด จริยวัตรงดงาม ท่านได้รับคำชมจากหลวงปู่มั่น ผู้ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ว่า เรื่องพลังจิตนั้น เรายกให้ท่านฝั้น เรายอมท่านฝั้นแต่เพียงผู้เดียว มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่ฝั้น ในครั้งที่ท่านยังเป็นพระหนุ่ม ครั้งหนึ่งหลวงปู่ฝั้นยืนรอรถอยู่ที่หน้าวัด ท่านเห็นรถโดยสารวิ่งผ่านมา ท่านจึงรู้สึกสงสัยว่า เหตุใดรถมันจึงวิ่งได้ ท่านจึงได้กำหนดจิตเข้าไปดูในเครื่องยนต์ ผลปรากฏว่าเครื่องยนต์นั้นดับลงกะทันหัน ทำให้ผู้โดยสารและคนขับรถแตกตื่นกันจ้าละหวั่น เมื่อหลวงปู่ฝั้นท่านเห็นดังนั้น ท่านจึงเกิดความรู้สึกผิดในใจ และถอนกระแสจิตออกจากเครื่องยนต์ จนทำให้เครื่องยนต์นั้นสามารถสตาร์ทติดได้อีกครั้ง หลวงปู่ฝั้นเรียกฟ้าเรียกฝนได้เป็นที่น่าอัศจรรย์ ในปีพุทธศักราช 2489 ชาวจังหวัดสกลนครเกิดทุพภิกขภัยอย่างหนัก ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล จึงเข้าไปขอฝนกับท่าน ท่านนั่งสมาธิบนลานกลางแจ้งประมาณครึ่งชั่วโมง ท้องฟ้าที่มีแดดจ้า พลันมีเสียงฟ้าร้องคำราม บังเกิดมีก้อนเมฆบดบังแสงอาทิตย์ มีฝนตกเทลงมาอย่างหนักถึง 3 ชั่วโมง ในปีนั้นฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านได้ทำนาโดยปกติอย่างทั่วถึง การสร้างวัดบนป่าบนภูเขาต้องมีการระเบิดหิน แต่หลวงปู่ฝั้นท่านไม่ต้องการให้หินช่วงไหนแตกร้าว ท่านจะเอาปากกาไปเขียนยันต์ไว้ ตรงจุดนั้นระเบิดจะแรงแค่ไหน หินในจุดนั้นก็ไม่แตกร้าว หลวงปู่ฝั้นท่านนั่งสมาธิใต้ต้นกระบก ลูกกระบกตกลงกับพื้น เสียงดังน่ารำคาญ ท่านกำหนดจิตไม่ให้ลูกกระบอกตก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลูกกระบอกต้นนั้นไม่หลุดร่วงหล่นลงพื้นอีกเลย พระอาจารย์กงมา จิระปุญโญ ได้เล่าเรื่องพลังจิตของหลวงปู่ฝั้นไว้ว่า สมัยหนึ่งนั้น หลวงปู่ฝั้นได้ธุดงค์ไปยังจังหวัดจันทบุรี ท่านได้รับกิจนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมในงานศพ มีผู้มาฟังธรรมเป็นจำนวนมาก ขณะที่ท่านแสดงธรรมอยู่นั้น มีกลุ่มคนผู้หนึ่งไม่สนใจในธรรมที่ท่านแสดง เล่นหมากรุก เมาสุรา ส่งเสียงเอะอะโวยวาย รบกวน ท่านจึงส่งกระแสจิตไปปราบพวกขี้เหล้าเหล่านั้น เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ขี้เหล้าเหล่านั้นได้หยุดนิ่ง ไร้การเคลื่อนไหว บางคนยืนอ้าปากค้าง บางคนถือหมากรุกอยู่ในมือ บางคนคอพับ ไม่สามารถไหวติงได้ จนกระทั่งท่านแสดงธรรมจบ และจะเดินทางกลับ ขี้เหล้าเหล่านั้นจึงกลับมาสู่สภาวะเป็นปกติได้ เกี่ยวกับพลังจิตของหลวงปู่ฝั้นนั้น หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ท่านพระอาจารย์ฝั้นสามารถกำหนดจิตให้รถหยุด เครื่องยนต์ไม่ติดอย่างง่ายดาย ฉะนั้นเวลาท่านนั่งรถ ต้องพยายามทำจิตไม่ให้เพ่งไปที่เครื่องยนต์ ไม่งั้นเครื่องจะดับทันที และเครื่องบินก็เหมือนกัน ตอนนั้นสงครามโลก เครื่องบินญี่ปุ่นจะมาทิ้งระเบิด มีคนมาขอให้ท่านอย่าให้พวกญี่ปุ่นทำได้ ตอนแรกท่านก็คิดจะเพ่งจิตไปที่เครื่องยนต์ ให้เครื่องยนต์ดับ แต่คิดได้ว่าหากทำแบบนั้น เครื่องบินต้องตก ทหารญี่ปุ่นต้องตาย ท่านจึงทำวิธีอื่นแทน อีกครั้งหนึ่งในงานศพท่านพระอาจารย์มั่น พระทั้งหลายกำลังจัดเตรียมงานอยู่ มีเด็กน้อยถีบจักรยานไปมา เป็นการรบกวน หลวงปู่ฝั้นท่านจึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวเราจะดัดนิสัยไอ้เด็กพวกนี้ จะทำให้เด็กรถล้ม แต่ไม่ให้มันเจ็บ พอท่านพูดจบ รถจักรยานที่เด็กกำลังถีบก็ล้มลงทันที นี่คือพลังจิตของท่าน แสดงได้หลายอย่างเป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ด้วยวัตรปฏิบัติและพลังจิตอันเลิศล้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จึงทรงให้ความเคารพศรัทธาอย่างยิ่ง หลวงปู่ฝั้น ท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2442 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ปีกุน ณ บ้านม่วงไข่ ตำบลพรรณา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรของเจ้าชัยกุมารเมา และนางนุ้ย เป็นบุตรีของหลวงประชานุรักษ์ ปีพุทธศักราช 2461 อายุได้ 19 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพธิ์ทอง บ้านบ่อทอง อำเภอพนานิคม ท่านได้เอาใจใส่ในการศึกษาอย่างเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรน้อย ถึงขนาดคุณยายของท่านได้พยากรณ์เอาไว้ว่า ในภายภาคหน้าท่านจะได้เข้าไปอาศัยอยู่ในป่าดงขมิ้นตลอดชีวิต ปีพุทธศักราช 2462 ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ฝ่ายมหานิกายที่วัดสิทธิบังคม ตำบลบ้านไร่ อำเภอพนานิคม โดยมีพระครูป้องนนทเสนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์นวลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์สังเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากออกพรรษาปีนั้น ท่านได้ไปอยู่ที่วัดโพธิ์ทอง บ้านบะทอง ได้ปฏิบัติธรรมอบรมกรรมฐานตลอด ถึงการออกธุดงค์อยู่รุกขมูลกับท่านพระอาจารย์ยาคูธรรม ปีพุทธศักราช 2463 ท่านได้พบกับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ป่าช้าบ้านม่วงไข่ เมื่อได้ฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์มั่น จึงเกิดความเลื่อมใสในสติปัญญาความสามารถของท่านพระอาจารย์มั่นเป็นอย่างยิ่ง จึงขอมอบตัวเป็นลูกศิษย์พร้อมกับท่านยาคูดี และพระอาจารย์กู่ธรรมทินโน ท่านได้ญัตติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตเมื่อวันที่ 21 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2468 เวลา 15 นาฬิกา 22 นาที ณ วัดโพธิสมภร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระรถเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากญัตติแล้วได้จำพรรษาอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดป่าอรัญญาวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ในปีพุทธศักราช 2507 ถึงปีพุทธศักราช 2519 จำพรรษาที่วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร เข้าสู่อมตะมหานฤพาน ณ วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 4 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2520 สิริรวมอายุได้ 77 ปี 4 เดือน 15 วัน 52 พรรษา ครบรอบ 125 ปีชาตกาล คณะศิษย์วัดป่าแสนสุข จังหวัดสกลนคร จึงได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกชาตกาล 125 ปี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ย้อนยุคย้อนตำนาน เหรียญรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2507 ที่โด่งดัง ปัจจุบันไม่สามารถเช่าหาบูชาได้ เนื่องจากราคาสูงลิ่ว ทางวัดป่าแสนสุขจึงมีดำริจัดสร้างเหรียญที่ระลึกชาตกาล 125 ปี วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อสมทบทุนร่วมก่อสร้างพระอุโบสถวัดป่าแสนสุขให้แล้วเสร็จ พิธีปลุกเสกรวมพระมหาเถระสายวัดป่ากรรมฐาน ผู้ทรงภูมิจิตภูมิธรรมขั้นสูง ร่วมปลุกเสก 5 รูป ในวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา 1. หลวงปู่ปัน วัดบ้านก่อพัฒนา 2. หลวงปู่แหวน วัดป่าหนองนกกด 3. พระอาจารย์ชวรัตน์ วัดป่าท่าวังหิน 4. หลวงปู่วิจิตร วัดป่าจิตตวิเวก 5. หลวงปู่สุดใจ วัดป่าดอยเทพนิมิตร พร้อมทั้งคณะสงฆ์สายวัดป่ากรรมฐาน ร่วมสวดอัดพระคาถา 20 รูป นาน 2 ชั่วโมง จำนวนการจัดสร้าง จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 3 เนื้อ เนื้อเงินสร้าง 299 เหรียญ เนื้ออัลปาก้าสร้าง 1,999 เหรียญ เนื้อทองแดงผิวไฟโบราณ สร้าง 5,999 เหรียญ ชุดกรรมการนำฤกษ์สร้าง 125 ชุด ใน 1 ชุดมีพระ 3 เหรียญ เนื้อเงินบริสุทธิ์ต่อโค้ดนำฤกษ์ 1 เหรียญ เนื้ออัลปาก้าต่อโค้ดนำฤกษ์ 1 เหรียญ เนื้อทองแดงผิวไฟโบราณต่อโค้ดนำฤกษ์ 1 เหรียญ วันนี้ผมได้มาแบ่งปันทุกท่านครบทุกรายการนะครับ ชอบรายการไหนสามารถเลือกได้เลยนะครับ เนื้ออัลปาก้าเหรียญละ 450 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 เหรียญ 1,300 บาท จัดส่งฟรี เนื้อทองแดงผิวไฟโบราณ เหรียญละ 300 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 4 เหรียญ 1,000 บาท จัดส่งฟรี ชุดกรรมการนำฤกษ์ชุดละ 3,000 บาท จัดส่งฟรี พระมีน้อย ของดีมีน้อย มีจำนวนจำกัด วันพรุ่งนี้ 3 พฤษภาคม พร้อมจัดส่งครับ
Akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo โย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสา ติ โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเยสะภะคะวะ Sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐ ปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐ ปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสัง